ทุกคนวันนี้ NZ Chat จะพาทัวร์ The Pandora Camp ที่เขาใหญ่นะคะ เราไปทัวร์กันเลย ในส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนโซนของคาเฟ่นะคะ บรรยากาศในร้านก็จะหรูหราดูแพงดูไฮโซมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสั่งเครื่องดื่มกันนะคะ เครื่องดื่มที่เราเลือกจะเป็นเมนูอิชิโกะโกโก้ค่ะ จะเป็นโกโก้ด้านล่างแล้วก็จะเป็นมูสสตรอเบอรี่ด้านบนค่ะ แบบนี้เลย จะบอกว่ารสชาติของเมนูนี้นะทุกคน มันอร่อยมาก ต้องลองแล้วนะห้ามพลาด ดื่มเครื่องดื่มเสร็จแล้วเราไปดูรอบๆที่พักกันทุกคน เราจะนั่งรถรางชมรอบๆที่พักนะคะ ต่อไปเป็นสวนดอกไม้นะคะ จุดนี้เป็นแกลเลอรี่ค่ะ ยังไม่เปิดใช้ให้บริการค่ะ ต่อไปเราจะพาไปดูห้องพักกันนะคะ โซนที่เราพาไปจะเป็นโซนพูลวิลล่าค่ะ จะมีทั้งหมดนะคะ 5 หลังค่ะ มีสระว่ายน้ำทุกหลังเลยนะ วันนี้ในห้องพักนะคะทุกคน ห้องไม่แคบเลยนะคะ ห้องกว้างมาก เตียงขนาด 6 ฟุตเลยนะ ข้างนอกก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ มองวิวได้แบบชัดแจ๋วเลย ต่อไปนะคะจะพาไปดูสระว่ายน้ำของที่พักค่ะ นี่กว้างมากเลย ทุกคนอยากเล่นน้ำเลยอ่ะ ต่อไปเราจะพาเดินไปดูรอบๆที่พักกันค่ะ วิวดีมากทุกคน อากาศดีมาก อันนี้จะพาขึ้นไปชั้น 3 นะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งเลยนะ เป็นลิฟต์แก้วกันเลย ถึงชั้น 3 แล้วทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆสิลมแรงมาก อันนี้จะเป็นโดมนะคะ เป็นไฮไลท์ของทางที่พักเลย อันนี้บรรยากาศรอบๆค่ะ เห็นเมฆไหมคะ เมฆดำเชีย จุดนี้นะคะเป็นจุดสกายวอล์คค่ะ เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของทางที่พักเลยนะคะ ทางที่พักบอกว่า ขึ้นได้ทีละไม่เกิน 6 คนนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เห็นไหมบรรยากาศรอบๆลมแรงมากเลยทุกคน โปรโมชั่นของทางที่พักนะคะ แต่ละซีซั่นราคาจะไม่เท่ากันนะคะทุกคน
สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ทุกคนลืมบอกไปเลยว่า The Pandora Camp นะคะ เป็น partner กับ NZ Chat ของเราด้วย ใครมาพักที่นี่มาเขย่าหาเพื่อนกันได้เลยนะ โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS เลย แอปคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะทุกคน อย่าลืมมาโหลดกันนะ